เนี่ย เดี๋ยวจะให้ทหารช่วยพาคุณยายไปพักบ้านหลังนู้นก่อนก็ได้
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะให้ช่วยขนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแจ้ง ทันก็เลยเนาะ
คือ ลูกบ้านว่า มีบ้านพัง ตอนแรกผมก็คิดเข้าใจว่าก็ตามปกติแล้วก็ฝนตกอาจจะพังบ้างแต่พอดีว่ามีคนติดด้วย ก็เลยมาแล้วลุงลงไปในน้ำ จุ่มน้ำอยู่ประมาณแค่นี้ กระดูก ครับแล้วก็ขาข้างขวาเนี่ยถูก ปูนใหญ่ๆนะฮะทับ ทำการช่วยเหลือก็ประสานทางท่านนายอำเภอท่านรองท่านนายกแล้วก็ ท่าน ปลัดมาตั้งแต่เช้ามาช่วยกันแล้วก็พวกกู้ภัย ก็มาช่วยกันแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้ประมาณ โมงครึ่งครับกว่าจะเอาผู้บาดเจ็บขึ้นมาได้
เอาขึ้นมายังไง
ก็ น้องกับพี่ๆช่วยกันอุ้มประคองขึ้นมาเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บขาข้างซ้ายแล้วก็ เป็นชุดของกู้ภัย
และคุณตาตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลมอนเรศวรเพื่อจะให้
อาการเป็นไงบ้าง
ที่คร่าวๆมีบาดแผลที่ เท้าข้างซ้าย ยาวประมาณ20 กว่าเซน แต่มีกระดูกนะฮะ แล้วก็ส่วนขานี่รอดูจากผลเอ็กซเรย์ว่าจะหักหรือจะร้าวหรือเดาะอะไรอย่างนี้ก็แต่ปลอดภัยดีแล้วครับ
เดี๋ยวยายมีอะไรที่จะ ยายไปตรงนู้นเดี๋ยวให้ทหารช่วย เนาะ เทศบาล
สูงกว่าเลยเนาะ อยู่บนภูเขาเลย ไปทำมานี่
สู้ๆนะยายนะสู้ๆนะ เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยก็จะรีบเข้ามาช่วยทันทีเลยนะ สู้ๆอย่าน้ำตาไหลสิ
ผมนะครับนายนิรุตนาคเกียรติทองนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านนกเป็ดนะครับตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆทหารนะครับจาก มณฑลทหารนะครับที่39นะครับที่นำกำลังพลนะครับแล้วก็นำถุงยังชีพนะครับมาช่วยนะครับนายชัวมีแหยมนะครับที่เกิดเหตุนะครับบ้านสไลด์นะครับแล้วก็มี คุณลุงนะครับนายชัวมีแหยมติดนะครับแล้วก็ติดอยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการช่วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ส่งทหารมาช่วยในการจัดสถานที่ต่างๆนะครับผมต้องขอขอบคุณ ท่านผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่
เบื้องต้นเขาก็มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยแล้ว คือว่าให้ช่างมาประมาณการว่า จะทำไงดีคือว่าจะเอาเขาขึ้นมาก่อนหรือ จะรอให้น้ำมันยุบก่อนหรือยังไงเบื้องต้นแต่ทีนี้ประสานกับ นายอำเภอ